ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ เรียนดี มีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 เป้าหมายการจัดการศึกษา คือ การพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 จึงมีนโยบายห้องเรียนคุณภาพ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ในการบริหารจัดการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 ได้กำหนดลักษณะห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ภายใต้แนวคิด เรียนดี มีความสุข ดังนี้ มิติที่ 1 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้ มิติที่ 2 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มิติที่ 3 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และมิติที่ 4 ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้และผลลัพธ์ของผู้เรียน แนวทางการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ โดยใช้นวัตกรรมเชิงระบบประกอบด้วย 1. วิเคราะห์ต้นทุนเดิม Input โดยใช้ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา การสัมภาษณ์ การตอบแบบสอบถาม 2. กระบวนการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ Process มุ่งเน้นการประเมินเพื่อพัฒนาต้นแบบห้องเรียนปฐมวัย ช่วงชั้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 2 ช่วงชั้นที่ 3 และ 4 การพัฒนากิจกรรมในระดับโรงเรียน มีการดำเนินงานดังนี้ สร้างครูแกนนำโดยมีบทบาทในการขับเคลื่อนกิจกรรมในระดับโรงเรียน ส่งเสริมการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้เครื่องมือการประเมินห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ระดับโรงเรียน และการประเมินเพื่อพัฒนาห้องเรียนคุณภาพในระดับโรงเรียน 3. การประเมินผลลัพธ์ Output ดำเนินการโดย จัดนิทรรศการแสดงผลงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ผลการประเมินห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ในระดับโรงเรียนและระดับเขตพื้นที่ และการวิเคราะห์สมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครู 4. การสะท้อนกลับ Feedback ดำเนินการโดย ทบทวนการทำงาน AAR ตามกระบวนการเพื่อสร้างการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ประเมินกิจกรรมเพื่อนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงการดำเนินงานในปีงบประมาณต่อไป ผลการดำเนินกิจกรรม ผลการขับเคลื่อนในระดับโรงเรียน พบว่า มีโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 84 โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ 100 มีจำนวนห้องเรียนที่เข้าร่วม 704 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 62.75 จำนวนห้องเรียนที่เข้าร่วมพัฒนา จำแนกตามเครือข่ายพัฒนาคุณภาพ พบว่า เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สันป่าตอง 2 เข้าร่วมการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 84.44 ของจำนวนห้องเรียนทั้งหมดในพื้นที่ รองลงมาเป็นเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา แม่วาง 2 และ 1 ตามลำดับ โดยมีจำนวนโรงเรียนในเขตพื้นที่ที่เข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าร้อยละ 90 ของห้องเรียนทั้งหมด จำนวน 38 โรงเรียน ผลการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับโรงเรียน จำแนกตามระดับคุณภาพ พบว่า ค่าเฉลี่ยผลการพัฒนาห้องเรียนคิดเป็นร้อยละ 89.50 ประกอบด้วย ห้องเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม จำนวน 356 ห้อง ระดับดีเลิศ จำนวน 323 ห้อง และระดับดีมาก จำนวน 25 ห้อง ผลการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับโรงเรียน จำแนกตามมิติการประเมิน พบว่า มิติที่ 1 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 90.75 มิติที่ 2 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 97.33 มิติที่ 3 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 82.83 และมิติที่ 4 ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้และผลลัพธ์ของผู้เรียน มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 86.06 ผลการขับเคลื่อนระดับเขตพื้นที่ห้องเรียนผ่านการประเมิน รูปแบบออนไลน์ และการประเมินเชิงประจักษ์จำนวน 210 ห้องเรียน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 51 ห้องเรียน ช่วงชั้นที่ 1 จำนวน 67 ห้องเรียน ช่วงชั้นที่ 2 จำนวน 71 ห้องเรียน และช่วงชั้นที่ 3 และ 4 จำนวน 21 ห้องเรียน ผลการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับเขตพื้นที่ จำแนกตามจุดเน้น พบว่า ห้องเรียนมีความโดดเด่นตามจุดเน้นที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จำนวน 10 ห้องเรียน จุดเน้นที่ 3 ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย จำนวน 89 ห้องเรียน จุดเน้นที่ 4 ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ จำนวน 47 ห้องเรียน จุดเน้นที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ จำนวน 210 ห้องเรียน และจุดเน้นที่ 9 เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จำนวน 10 ห้องเรียน ข้อค้นพบจาก 34 ต้นแบบห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับเขตพื้นที่ พบว่า มิติที่ 1 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาห้องเรียนในด้านกายภาพ ครูผู้สอนมีการสร้างแหล่งเรียนรู้ และมุมส่งเสริมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ผู้บริหารส่งเสริมการพัฒนาทางด้านกายภาพ มิติที่ 2 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ครูผู้สอนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง หลากหลายมิติ และนำผลการพัฒนาตนเองสู่ชั้นเรียน มิติที่ 3 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดทำ PLC อย่างเป็นระบบ มีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้าร่วมสะท้อนผล มีการเผยแพร่ผลงานสู่ชุมชน และการจัดทำเอกสารชั้นเรียนได้ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ มิติที่ 4 ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้และผลลัพธ์ของผู้เรียน ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนตามแนวทาง Active Learning มีความเชี่ยวชาญในการสอนสอดคล้องกับธรรมชาติวิชาและบริบท ให้ผลสะท้อนกลับแก่ผู้เรียน จัดทำบันทึกหลังสอนสู่วิจัยชั้นเรียน ส่วนผู้เรียนบรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังตามเป้าหมายที่วางไว้ ความพึงพอใจการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ จากผู้ตอบแบบสำรวจ 216 คน พบว่า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ร้อยละ 84.45 และระดับมาก ร้อยละ 15.55 ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ 1. การมีส่วนร่วมของครู ผู้เรียน ผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่ ต่อการพัฒนาห้องเรียน 2. การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ในระดับสถานศึกษาและระดับเขตพื้นที่ 3. การสร้างคุณค่าผ่านการประเมิน มุ่งเน้นการประเมินเพื่อพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน 4. กระบวนการศึกษาชั้นเรียน และการสะท้อนผลชั้นเรียน ส่งผลต่อคุณภาพของห้องเรียนทั้ง 4 มิติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 มุ่งหวังพัฒนาการศึกษา สร้างห้องเรียนคุณภาพ เรียนดี มีความสุข